ลืมตาเพื่อจะพบว่าไม่มีเธอ อยู่บนโลกใบที่เคยเจอ กับความรักที่มันสวยงาม อยากทำใจ อยากจะรับความเป็นไป อยากจะไม่มัวมาอะไร แต่ก็ไม่ไหวคิดถึงเธอ อยากพบอีกครั้งหนึ่ง อยากซึ้งอีกสักนาที อยากทำดีๆกับเธออีกสักครั้ง ที่แล้วไม่เสียใจ กอดไว้ทั้งน้ำตา ก่อนจะยอมรับว่าเราเข้ากันไม่ได้
ฉันไม่เคยรู้เลย ว่าความรักหน้าตาเป็นยังไง จนฉันได้เจอกับเขา
น้องครับ เก็บลูกบอลให้หน่อยครับ
คนนั้น เฮ้ย โอ้ยเขินอะ โกนะ นะ เฮ้ย เจอจริงๆด้วยพี่โกนะ กด add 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 เลย add เลย add add เฮ้ย โกนัทรับเราเป็นเพื่อนแล้วว่ะ เฮ้ย น่ารักชะมัดเลย น่ารักจังเลย คนอะไรก็ไม่รู้
เพ้ออยู่เสมอมาตอนที่นอนหลับไหล อยากจะรู้เธอเป็นอย่างฉันบ้างไหม อยากจะรู้ใจเธอ ฝันเห็นงานแต่งงานของเรา ฝันว่าเราจับมือด้วยกัน และยังคงฝันว่ามีสักวัน ที่ฉันได้นั่งดูหนังข้างเธอ ฝัน ให้มีครอบครัวของเรา
พรุ่งนี้เจอกันนะคะ ที่ไหนคะ ดาดฟ้า ตอน พี่โกนัทตอนเที่ยงนะพี่ ได้ค่ะ
โกนัท
เฮ้ยยังไงพี่เพชร
มาแล้วเหรอ
มาแล้วจ้า
นั่งก่อนนั่งก่อน
ผมมารอนานปะเนี่ย
โกนัท เราท้องอะ เราท้องอะ
เป็นไรเพชรกัญญา
เราท้องกับนายอะโกนัท เราท้องอะ
เอาออกได้ไหม
ลูกของเรานะ พูดอย่างนี้กับลูกของเราได้ยังไงอะ
เราว่าเอาออกเถอะ
ไม่ ไม่
ถ้าพูดกันรู้เรื่องแต่แรกเรื่องคงไม่มาจบอย่างนี้หรอก
เหลือเพียงความรักที่ไม่มีเธอแล้ว คิดถึงเธอมากมายเท่าไรก็ไม่มีวันได้พบเธอ กลับมีเหลือเพียงตัวฉัน กับใจ ที่มันแทบสลาย
ที่เสียไปแล้วก็ไม่มีวันย้อนคืน อะไรที่เกิดขึ้นแล้ว มันก็ยังจำฝังใจอยู่เท่าเดิม
อันพระคุณแม่นับขนา เกินกว่า อยากหา
ทำไมลูกทำอย่างนี้ล่ะ
ไหน พระสุธาที่กว้างไกล
ถ้าไม่มีผู้ชายคนเดียวลูกก็อยู่ได้
ยัง ไม่
แม่อยู่กับลูกเสมอ
เท่าแม่ นี้ รวมแผ่นฟ้า มหานาที พระคุณแม่นี้ มากเสียยิ่งกว่า ยามแม่อุ้มท้องแสน
ค่ะ คราวนี้นะคะน้องๆนะคะ ก็ได้ทราบถึงการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรแล้วนะคะ ว่าไม่มีประโยชน์ต่อตัวเราเองเลย หน่อยจะทำให้เรานะคะเสียชื่อนะคะ พ่อแม่ครอบครัวนะคะ เสียใจค่ะ ค่ะ น้องผู้ชายนะคะ ก็ควรให้เกียรติน้องผู้หญิงนะคะ น้องผู้หญิงนะคะ ก็ควรที่จะรักนวลสงวนตัวนะคะ ไม่ชิงสุกก่อนหามเพื่ออนาคตของตัวน้องเองนะคะ เข้าวัยหนุ่มย่างก้าวจีบสาวบ้าน โปรยรักหวานเรียบเคียงด้วยเสียงฐาน เมื่อวางใจใกล้ชิดเชื่อมติดกัน ความสัมพันธ์เกิดก่อแตกหน่อไพร การยึกดักธรรมเนียมและเตรียมพร้อม สร้างรั้วล้อมห่างจากคิดรักใคร่ ไม่ชิงสุกก่อนห่ามแบบยามใจ รักสมวัยพ้นทุกข์มีสุขนาน